ชาวราศีกรกฎฮะดาวอังคารย้ายนะครับวันที่ 15 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 27 นะครับเดือนธันวาถ้าจำง่ายๆคือกลางเดือนพฤศจิกาจนถึงสิ้นปีเลยนะฮะประมาณเดือนครึ่งนะครับ คุณจะมีเรื่องของงานงอกนะครับงานเพิ่มเติมเข้ามา งานแทรกงานด่วนเข้ามาด้วยนะครับกิจกรรมที่ทำจะเยอะกว่าปกตินะครับถ้าใครคิดว่าช่วง สิ้นเดือนสุดท้ายนะฮะจะชิวๆสบายๆใช้ชีวิตแบบแหมเดี๋ยวได้เที่ยวแล้วนะครับอันนี้ยากหน่อยนะครับเราระมัดระวังครับงานเพิ่มเข้ามาแน่นอนครับ งานหลักเราต้องทำแล้วนะครับงานรองงานพิเศษจะมีเข้ามาด้วยหรือถูกใช้ไหว้วานให้ทำอะไรเพิ่มเติมมากกว่าเดิมครับนี่ผมยังมองว่าเรื่องของงานแทรกงานด่วนนะครับเข้ามาเป็นระยะระยะทำให้คนราศีกรกฎนะครับมันจะมีเวลาส่วนตัวน้อยลงนะครับถ้าใครมองว่าเดี๋ยวอาจจะลางานหรือว่าวันหยุดเนี่ยเผลอๆอาจจะโดนบีบนะครับให้ต้องทำงานหรือว่าเบรกวันหยุดวันลานะฮะบางบริษัทเขาห้ามได้แต่บางบริษัทห้ามไม่ได้ก็เป็นไรนะฮะแต่อย่างน้อยให้รู้ว่างานเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับและที่สำคัญคือมีข่าวดีเรื่องงานนะครับไม่ใช่ว่างานงอกที่วันเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่างานงอกหรือว่างานพิเศษเข้ามาเนี่ย คุณทำได้ดีและทำได้สำเร็จแน่นอนแต่ว่างานหลักนะครับมันจะมี ก็เรียกว่าคนช่วยเหลือข้อดีนะครับหรือว่าคนสนับสนุนนะฮะหรือว่าผู้ใหญ่เมตตานะครับอาจจะมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆให้เราด้วยหรือบางคนนะครับบริษัทก็เลยจะเปิด ธุรกิจใหม่เปิดหน้างานใหม่นะครับหรือเปิดส่วนฝ่ายแผนกใหม่นะครับคือถ้ามีการขยับปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่บริษัทเรานะครับ เราคือหนึ่งในคนที่ต้องถูกเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับจะมากจะน้อยแล้วแต่ว่าบริษัทนั้นคืออะไรนะครับแต่ว่าอย่างน้อยให้รู้ว่า เรามีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานงานหลักหรืองานย่อยนะก็เกี่ยวด้วยนะครับบางคนทำงานหลักอยู่แล้วนะครับหรืองานประจำนะฮะแล้วสามารถรับงานพิเศษได้ มันก็จะมีงานพิเศษเข้ามานะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะมีงานใหม่ๆเข้ามา งานใหม่มันดีตรงไหนมันดีตรงที่มันได้ตังค์ไงครับ ไม่ใช่ว่าเราทำงานได้ฟรีเฉยๆนะครับนี่คือจุดเด่นคือมันจะมีช่องทางการหาตังค์หาเงินนี่แหละ ได้เพิ่มขึ้นมานะครับฉะนั้นช่วงนี้ขวนขวายได้บางทีอาจจะต้อง คุยกับคนรอบตัวหรือคนใกล้ตัวหรือคนที่เราเคยทำงานร่วมด้วยนะครับว่า มีอะไรให้ช่วยไหมนะอันนี้คือผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับเขาแต่ละคนก็มีเขารู้จักแล้วก็การคุยนะครับในเรื่องการ หางานเพิ่มเนี่ยในสไตล์แตกต่างกันนะครับคุณก็ลองดูซิว่า ปกติคุณเคยทำงานพิเศษกับใครมาก่อนนะครับ เนี่ยเขาเหล่านั้นนะฮะก็สามารถจะหางานพิเศษให้ได้หรือว่าหางานเพิ่มเติมให้ได้นะครับและมีอย่างคือผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับ ดาวพฤหัสนะโคจรอยู่ตำแหน่ง เรียกว่าเรือนภพกรรมะคือการงานนะครับดาวพฤหัสถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ยินนะครับและอยู่ในตำแหน่งที่ดีเนี่ยตอนนี้นะครับ คือการสนับสนุนส่งเสริมความอุดมสมบูรณ์ ดาวพฤหัสคือเทพอพอลโลนะครับคือเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์นะฮะในสมัยก่อนเขาถือว่าเป็นเทพแห่งเรื่องของการเพาะปลูกนะครับนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าดาวดวงนี้ไปอยู่ตำแหน่งไหนมันจะให้ความอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองในเรื่องนั้นนะครับ และตอนนี้เขาโคจรมาอยู่ตำแหน่งการงานนะครับของเราแปลว่ามันก็จะมีช่องทางการทำงานหรือผลงานเป็นที่น่าพอใจ มีเงินสนับสนุนส่งเสริมเข้ามามากกว่าเดิมหรือมีช่องทางการหาตังค์เพิ่มมากกว่าเดิมนะครับ และ มันจะมีคนใช้ไหว้วานให้เราไปช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานามากกว่าเดิมด้วยบางทีเขาอาจจะขอให้เราไปช่วยนะครับในเรื่องของงานเรื่องของเงินพิเศษหรือว่าเรื่องใดก็ตามนะครับแล้วเราก็ได้เครดิตได้หน้าได้ตังค์นะฮะยกตัวอย่างนะครับหรือว่ามีความประทับใจในการที่เราไปช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นนะครับได้ connection นี่คือสิ่งที่โดดเด่นแปลว่าถ้าใคร มาขอให้เราช่วยนะครับในเรื่องต่างๆนานาเราช่วยได้ก็ควรช่วยนะครับแล้วก็จังหวะนี้นะครับมันมีโชคฟลุกๆนะครับดาวอังคารไปอยู่ตำแหน่งเรือนภพปุตตะนะครับ แล้วก็มีดาวอาทิตย์กับดาวพุธมากระตุ้นด้วยนะครับก็มีโอกาสได้โชคฟลุกๆนะครับเพราะว่าโชคเนี่ย เราอย่าเพิ่งมองเป็นลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับบางคนเขาค้าขาย แล้วมีโชคจากการค้าขายเนี่ยเขาได้กำไรมากกว่าการถูกหวยอีกนะฮะฉะนั้นก็แปลว่ามันต้องมีโชคอย่างใดอย่างหนึ่งผมเลยมองว่าถ้าเป็นไปได้ครับช่วงนี้นะครับ คุณพยายามไฟท์เต็มที่ในทุกช่องทางที่คุณทำได้ไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานรองหรือการช่วยเหลือใครใครเอ่ยปากให้เราช่วยเหลือเราก็ไปช่วยนะครับนี่คือเราเปิดช่องทางให้ กระแสการเงินหรือว่าผลประโยชน์ต่างๆมันไหลย้อนกลับมาได้ให้มากที่สุดนะฮะเลยช่วงนี้คุณมีอะไรอยากทำทำซะ หรือว่าถ้ามีคนขอความช่วยเหลือก็ให้ทำซะ หรือบางคนอาจจะชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็โอเคก็เอาของเราไปนะครับแต่ว่าหอมปากหอมคอเนาะอย่าไปแบบหนักหน่วงเกินนะครับเพราะว่าในดวงไม่ได้แบบโชคแบบรางวัลที่1ไม่ขนาดนั้นนะครับมันมีโชคนะฮะมันเป็นโชคทั่วไปนะอย่างน้อยก็เปิดช่องทางของโชคลาภนะครับในบางส่วนไว้ก่อนก็ดีนะครับจังหวะชีวิตครับในช่วงนี้ครับมันมีดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของคนนะครับมีเรื่องของคนมาขอให้เราช่วยนะครับและคนสนับสนุนส่งเสริมนะฮะถ้าใครที่ให้โอกาสหรือบางทีอาจจะมีคนมาทาบทาม ทำดีไหมทำงานในนี้ให้พี่หน่อยให้เขาหน่อยอะไรนะครับ ถ้าเราดูแล้วนะครับเรามีเวลาพอที่จะทำได้แล้วก็ไม่ได้รบกวนงานประจำของเรานะฮะโอเคขยับทำได้ทำนะครับหรือทดลองได้ก็ทดลองนะฮะอาจจะมีคนมาทาบทามให้เราไปทำงานพิเศษนะครับโอเคหรือคุณมีไอเดียที่อยากจะทำอะไรพิเศษบ้างอะไรในการหาตังค์ในการหาช่องทางการงานพิเศษหรือว่า ต้องการทำอะไรมากกว่างานปกตินะฮะให้ขยับทำในช่วงนี้ได้นะครับมันมีช่องทางที่จะทำให้สำเร็จนะฮะนี่คือจุดเด่นนะครับและถ้าใครที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับทุกข์วิตกกังวลไม่สบายกายใจสิ่งนี้ก็ตามนะครับในช่วงนี้จะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยหรืออย่างน้อยจะมีคนที่เราไว้ใจนะครับมาช่วย support มาช่วยรับฟังมาให้คำปรึกษานะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือ คุณอาจจะไปพบเจอ ใครที่เราคุยด้วยแล้วสบายใจนะครับนี่ฮะมันก็เป็นการที่เราก็จะมีมิตรนะหรือว่ามีกัลยาณมิตรนะครับมาช่วยเป็นระยะระยะนะครับในช่วงจากนี้ไปไม่ต้องกลัวว่าคุณจะอยู่เดียวดายมันไม่เดียวดายแน่นอนเพราะว่ามันมีตัวช่วยหรือคนที่เข้ามาช่วยได้เต็มที่มากขึ้นกว่าเดิมสำคัญอีกข้อครับในช่วงนี้นะครับมันมีโอกาสนะฮะได้ จะบอกว่าซื้อของที่อยากได้มานานนะฮะหรือทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ได้ไปเที่ยวนะฮะนี่แหละดาวอังคารคือความหรือการเดินทางนะครับโคจรตำแหน่งปุตตะนะครับมันมีดวงของการได้ไปที่เราอยากไปนะฮะแต่ต้องบอกว่าการเที่ยวครั้งนี้บางคนมันก็ปีใหม่ไงฮะก็ได้ไม่เป็นไรปีใหม่ก็ได้ไปเพราะบางคนปีใหม่ไม่ได้ไปก็มีนะครับแต่ว่าของเราก็มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยว แต่ต้องบอกนะฮะว่าไปเที่ยวรอบนี้ มันจะสมบุกสมบันหน่อยนะครับนี่เราดูได้ว่าจะผมยกตัวอย่างถ้าสมมติไปเที่ยวภูเขานะฮะทำไมเดินทางยากจังทำไมต้องมีเรียกมีอุปสรรคนะครับในการเดินทางนะฮะแต่ว่าไปก็มีความ happy ดีแต่ให้รู้ว่าไปเที่ยวครั้งใหม่ครั้งใหญ่นะครับในช่วงเดือน2เดือนนี้มันจะสมบุกสมบันคุณใช้คำว่า สมบุกสมบันนะครับเอาไว้ต่อท้ายในทริปทุกทริปในช่วงจากนี้ไปที่คุณกำลังจะเดินทางไปนะฮะลองดูนะครับนี่มันจะมีเรื่องราวแบบนี้ด้วยนะฮะนี่คือสิ่งที่คนเกิดในราศีกรกฎนะครับจะพบเจอนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่15พฤศจิกาจนถึงวันที่27ธันวานะครับก็ขอให้โชคดีมีความสุขแล้วก็ใครที่ตั้งใจอยากทำอะไรก็ตามก็รีบทำนะครับแต่ระวังหัวร้อนอารมณ์ร้อนปากร้ายนิดนึงนะครับมันจะพานทะเลาะเบาะแว้งกับคนได้ง่ายช่วงนี้สังเกตตัวดีๆนะครับ อารมณ์ร้อนง่ายตาขวางอารมณ์เสียหรือว่าปากไวฉะนั้นมันจะมีเหตุให้คนนั่นแหละนะครับมายั่วอารมณ์เราทำให้เราโมโหหัวร้อนก็สงบใจดีๆนะหนักแน่นดีๆฮะมันมีคนยั่วอารมณ์คุณทำให้คุณโมโหบ่อยแน่นอนนะครับแต่ว่าเรารู้ดวงล่วงหน้าจะได้ป้องกันไว้ล่วงหน้าครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับในช่วงดาวอังคารย้ายรอบนี้ครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้ต่อสวัสดีครับ